โอเคนะผมก็กระสากระสมเดินกันด้วยนะในเกม Roblox นะนั่นเนี่ยมีชื่อว่า Fisch นะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะช่องนี้ก็ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสิบ สามสิบสี่วันเลยนะเพราะว่าเอ่อที่หายไปเนี่ยเพราะว่าช่องผมเนี่ยโดนเอออ๋อ มาทำไมวะเนี่ย เออที่หายไปเนี่ยเพราะว่าช่องผมโดนเออแบนนะผมสิบสี่วันนะผมก็ผมไม่แน่ใจว่าผมไปทำอะไรผิดเหมือนกันแต่ว่าผมก็จะพยายามระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะผมเออซึ่งวันนี้เนาะมันมีอัปเดตใหม่มาเนาะคืออัปเดตวาเลนไทน์นั่นเองเนาะและอัปเดตนี้มาเล่นยังไงเนาะผม
DZEEDSHOP ร้านไก่เบ็ดที่ถูกที่สุดในประเทศมีตั้งแต่ หนึ่ง เบ็ดไปจนถึง สิบ เบ็ด เบ็ดเดฟโนไลท์และไทเทนมีหมดรับฟาร์มเลเวลเงินหินทำเบ็ดต่างๆ กด game pass ราคาถูกรับเติม Robux แท้ มีโค้ดและไก่เบ็ดแจกด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิป
ผมก็จะมาไกด์ให้ดูแล้วกันนะผมว่ามัน เล่นจังได ก่อนอื่นเลยเนาะมันก็จะมีเอ่อตัวละครเนาะมายืนอยู่ตรงนี้เลยอุ๊ยแสงแดดสว่างมาก แล้วเราก็จะมาคุยกันเลยเนาะอยู่ที่เกาะแรกเลยแล้วก็แล้วก็มันจะมีเกาะเอ่อมารีนาโวเคโนแต่ว่าต้องรอเวลาอีกประมาณ หนึ่งสัปดาห์ไม่เป็นไร โอเคพอเราพอเรากดคุยนะเขาก็จะให้เราสามารถเอ่อแลกของได้เนาะของก็จะมีประมาณนี้เราจะได้ปลาเอ่อยี่สิบตัวได้ดอกไม้ได้ เอ่อหัวใจแล้วก็ได้เรือเป็ดนะครับผมแต่เราและวิธีการสะสมเนี่ยก็คือเราต้องเก็บเอ่อปลาเนาะให้ครบตามจำนวนที่เขา เล็งไว้เนาะเออก็ตอนนี้เนาะผมลองตกไปแล้วห้าตัวใช่ไหมแล้วถ้าผมตกอีกหนึ่งตัวเนี่ยตุ้ม เดี๋ยวเราจะดูกันเนาะว่ามันจะขึ้นไหมป้าบ มาดูกันชวง หกนะครับผมแล้วก็คือช่องผมเนี่ยที่โดนไปนะผมก็ตามอัปเดตตลอดเนาะเบ็ดนู่นเบ็ดนี่ผมก็ มีตลอดนะครับผมที่มันมีวิญญาณมาตกดูนะผมว่ามันจะขึ้นเยอะไหมเนาะตอนนี้เรามีหกใช่ไหม โอเคเจ็ดนะครับผมตัวนี้เป็นตัวนี้ แปดผมจำไม่ได้ว่าเบ็ดตัวนี้ต้องตกกี่ตัวแต่ว่าลองตกไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวนะมันเต้นด้วยเออเหมือนเขาจะอัปเดตให้เอ่อ เบ็ดเราเนี่ยมันเต้นได้ด้วยนะครับผมถ้าผมเปิดไปเนี่ยมันต้องเป็นสิบนะครับผม อ๋อ เราสามารถใช้เบ็ดนี้ตกได้นะผมแล้วก็เบ็ดเมกะโลดอนเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเซิร์ฟนี้มันจะเกิดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ที่ผมเหมือนเห็นคำว่า Love Storm มันสักอย่างนะผมขึ้นบน เอ่อจอตะกี้นี้นะผมไม่แน่ใจว่าผมได้อัดจอไว้หรือเปล่าแต่ถ้าผมอัดเดี๋ยวผมจะ เอ่อขึ้นให้นะครับผม ผมขอเวลาขับไปดูสักครู่เดี๋ยวนะ อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ What เรดาร์ด่วน ตัวอะไรครับเนี่ยเออ Love Storm เนาะเราเราขอ ลองตกดู โอเคตะกี้ผมได้สีชมพูหนึ่งอันนะครับผมอยากได้ <laughs> อยู่ๆมันเจอตัวอะไรวะนะ เอ๊ะ เหมือนจะได้แล้วหรือเปล่า เออใช่นะครับผม พอผมเปลี่ยนเบ็ดเนี่ยมันได้เลยนะครับผม ก็สีเดี๋ยวก็จะเป็นสีแบบของตัวอีเวนต์นะครับผม ก็อย่าลืมมาเก็บไว้ด้วย เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ถ่ายปกพอดีนะผม ตูมเรียบร้อยนะครับผม ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย นี่หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมมัน ทำไมมันจับอะไรวะเนี่ย What ทำไมมันจับอย่างนี้ คือดูมันจับดิ คือจับได้แซดมากนะครับผม เออ ก็ โอเคเดี๋ยวผมมาอธิบายต่อกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อ่านมาจะ ยี่สิบ กว่านาทีแล้วนะผมก็ เรื่องอีเวนต์ตัวนี้นะเราสามารถให้เพื่อนมาทำได้นะในการกดเอ่อ invite เพื่อนตรงนี้เลย เรากดคุยป้าบแล้วก็มันจะมีรูปบวกตัวนี้นำให้เราน่าจะต้องมาอยู่เซิร์ฟเดียวกับเพื่อนนะแล้วก็ invite เพื่อนไปนะครับผมประมาณนั้นเลยเราสามารถช่วยกันตกได้นะครับผม แต่ถ้าใครมีเพื่อนเนี่ยก็สามารถเอามาตกคนเดียวเหมือนผมได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ไม่รู้ว่าจะมีใครมาตกด้วยเหมือนกันนะผม แล้วของในนี้ผมก็น่าจะไม่ได้รีวิวนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยไม่รู้จะเก็บอีเวนต์ทันหรือเปล่าก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนอกจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะรีบตัดรีบลงให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบอย่าลืมมาฝากกดไลค์กด sub กดแชร์เริ่มกดกระดิ่งด้วยสคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ See ya ครับผม ตัวเลยไม่รู้